สวัสดีครับ ผมวินต้น TikTok นะครับ วันนี้ก็จะเอาเงินนะครับ ไปให้คุณแม่เนาะ ก็เมื่อวานนี้นะครับ ผมไปไปขายลอตเตอรี่ช่วยคุณแม่นะครับ พอดีฝนมันตกแล้วลอตเตอรี่คุณแม่ก็เหลือเยอะนะครับ ผมก็ไปช่วยท่านนะครับ นี่ครับ เงินทั้งหมดที่ขายได้เมื่อวานนี้นะครับ สี่สิบหก ใบนะครับ ก็ขายหมดเนาะก็ขอบคุณทุกคนที่เมตตาและก็สนับสนุนนะครับ อุดหนุนแล้วก็จนแบบผมขายลอตเตอรี่จนหมดนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปเจอเราไปหาคุณแม่กันดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ทางลงหาดแห่บ้านน้ำก่ำนะครับ ตอนนี้น้ำขึ้นไหลเนี่ย น้ำนี่ขึ้นแบบโอ้โห อ่า เยอะมากนะครับ ตอนนี้หาดแห่ก็น้ำท่วมแล้วนะครับ ก็ถ้าใครจะมาเที่ยวช่วงนี้ก็มาเที่ยวไม่ได้นะครับ ต้องรอ ช่วงปีใหม่นะครับ ปลายปีนะปลายปีก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับ อ่า ปลายปีก็ยังยังไม่ไม่แน่ใจว่าจะเที่ยวได้หรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เอาเป็นประมาณช่วงต้นปีดีกว่านะครับ ต้นปีใหม่เนาะประมาณปีใหม่แล้วกันนะครับ ก็สามารถลงมาเที่ยวได้นะครับ ว่าเขาจะมีเป็นฤดูกาลนะครับไม่แค่ไม่กี่เดือนนะครับ ก็จะน้ำท่วมนะ ก็ ไปไปหาคุณแม่กันดีกว่า ตอนนี้ผมกำลังขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ไปหาคุณแม่เนาะก็ นี่นะครับบรรยากาศที่ บ้านเฮาเนาะบ้านน้ำกำนะครับอำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนมครับ อากาศดีหลายเด้อครับอ่า จังหวัดนครพนมอ่าอำเภอท่าพนมเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมากนะครับน้ำขึ้นแล้ว ตอนนี้ผมก็มาถึงแพปลานะครับ ของคุณแม่แล้วเนาะนะครับ คุณแม่ก็อยู่ข้างล่างนั่นแหละนะครับ แม่ ทำอะไรอยู่ กำลังให้ข้าว
แมว
โอ้ยมารวยเหรอ
มารวยไปไหนล่ะ
นึกว่าหมาชื่อมารวย
งั้นน่ะเรียกมารวยมากินข้าวไอ้ไอ้
มารวยไอ้ไอ้แมวเราก็ชื่อมารวยอ่ะ
นี่มีมีโชค
อ๋อมีโชคมีโชค
เนี่ย
มีโชค
มาตื้อมาตื้ออยู่ด้วยเนี่ยดูอ้วนขึ้นแล้วเนี่ย
อ๋อสวัสดีครับแม่
อืมอืมสวัสดีสวัสดี
อันนี้เป็นเงินค่าลอตเตอรี่ที่ขายเมื่อวานนี้
แบ่งไว้ใช้ลูก
ไม่เป็นไรแม่เก็บไว้เถอะ เก็บไว้
โอ้ย
<laughs>
เออขอบใจขอบใจขอบใจอืมขอบใจ
ครับ อ่า ดู
ดูดูน้ำ
น้ำน้ำขึ้นเยอะมากเลยนะครับ แบบ
น้ำขึ้นเยอะมากแล้วจอกแหนไหล
แหนเออใช่แหนไหลเยอะมากใครใครชอบเลี้ยงแหนก็ไปเลี้ยงได้เลยเนาะ
เออ น่าจะล้นมาจากหนองหาน
อ่าอ่า แบบเยอะมากเลย
โอ้โหใส่เสื้อเข้มน้ำเงินเหมือนกันเลยดู
แล้วอ๋ออันนี้เป็นเสื้อบ่าวเบียร์ได้เป็นให้
เลยโอ้โห
เออเป็นให้เสื้อมาตั้งหลายตัว
บางใส่สบาย
อืมไม่ร้อนมาก
กินข้าวมายัง
กินกินมันแล้ว
เหรอ
คราวนี้เราเหลือเวลาอีกบ่ถึงเลยนะ
แม่ไม่กล้าเข้าไปดู วันนั้นแม่ก็ไปอยู่
อ่าแล้วก็บอกว่า คนก่อนจะหลุดจากร่างเนี่ย
อืม
ต้องต้องให้ฟังอะไรนะต้องพูดอะไร
อืมต้องให้
ขอคำแนะนำจากแม่หน่อย
ต้องต้องต้องบอกให้ให้ให้อยู่กับลม
อ่าให้อยู่กับลมหายใจ
หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ไม่ไม่ต้องไม่เรียกไม่ต้องเรียก
เรียกชื่อเพิ่นเนาะ
บอกฟังเราจะ บอก
พาเขาหายใจนำนำ
เออ นี่นะคือคาถาของพระพุทธเจ้าเนี่ย
อ่า อืม
ให้รู้ลมหายใจให้เกาะ พอพอเขาหลุดปุ๊บเนี่ยเขาเขาจะไม่มีที่เกาะแล้วเขาจะไปเลย ไปไปเบาสบาย
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะไปบอกคน
อืม เออ เข้าหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ไอ้ต้อมมันรู้จักตอนตอนที่อยู่อยู่กับพ่อน่ะแม่แม่แม่พาจนสงบหลับไปเลย
อ่าอ่า อ่า
อืม
โอเคครับ
และตัวนี่เหลืองทองอลามมันมา
อ่า
ฉีดยาก็ไม่เข้าเห็นไหมล่ะ อืม
เนี่ยมารวยมารวย
เพราะเขาเขาไม่ฟัง เขาจะฟังอย่างเดียวใจเขาวุ่นวาย เราต้องให้เขาฟังเราให้ได้
อืม
แล้วก็จะสงบ
อืมโอเคครับตอนนี้ก็
อืม โอเค
นั่นแหละเขาจัดเขาทำความสะอาดบ้านแล้วล่ะแต่ว่า
อืม เก็บบ้านแล้วอืม
ก็ยังจิตก็ยังอยู่ในร่างอยู่
อืม
อ่าก็ยังหายใจอยู่นิดนึง
เออ นั่นแหละ
อ่า
ตอนนี้เรียก
อ่า เดี๋ยวผมไปละนะ
เออ บอกให้เขา
เดี๋ยวไม่ทัน ไปแล้วครับผม อ่า เดี๋ยวลองไปใช้ดูแต่ว่าผมไม่ถ่ายวิดีโอนะครับ ถ่ายไม่ได้เด้อ อืมเป็นพี่น้องกันเป็นพี่น้องผมนี่แหละแล้วก็เป็นพอนิด พอนิดท่านใจนะครับเพิ่นแบบ เวลาเจอผมเนี่ยเพิ่นชอบเรียกผม เพิ่นชอบ เพิ่นมาคุยนำผมมันนะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปหาเพิ่นก่อน ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ